สวัสดีครับนักศึกษานะครับในวันนี้จะขอนำนักศึกษาเข้าสู่รายวิชา 532432 Industrial Pollution Prevention นะครับซึ่งในภาคการศึกษานี้นะครับเป็นภาคการศึกษาที่ไม่ค่อยปกตินะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์นะครับ ไวรัสโควิด -19 นะครับระบาดนะครับเราจึงต้องใช้การเรียนการสอนออนไลน์เข้ามาแทนการเรียนการสอนแบบเดิมนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นเลยก็จะขอนำนักศึกษาเข้าสู่ outline ของรายวิชานี้นะครับ ซึ่ง ก็ นะครับนักศึกษาก็จะเห็นนะครับที่ขึ้นในจอตรงนี้นะครับ วิชานี้ชื่อวิชาการป้องกันมลพิษในอุตสาหกรรมนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Industrial Pollution Prevention หรือว่า Industrial P2 นั่นเองนะคำว่า P2 ก็คือ Pollution Prevention มาจากตัว P 2 ตัวนั่นเองนะครับ Pollution Prevention นะครับรหัสวิชานี้คือ 532432 นะครับ4หน่วยกิตนะครับ4หน่วยกิตก็คือใน 1 สัปดาห์เราก็จะเรียนกัน 4 คาบด้วยกันนะครับแล้วก็นักศึกษาจะต้องทบทวนด้วยตัวเองอีกอย่างน้อย 8 คาบต่อสัปดาห์นะครับวิชาบังคับก่อนก็คือวิชา 532325 การจัดการน้ำเสียอุตสาหกรรมนะครับซึ่งในรายวิชานี้นะครับ การป้องกันมลพิษในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมีอาจารย์ผู้สอนในภาคการศึกษานี้ 2 ท่านนะครับก็คือผมนะครับอาจารย์ดร. Apichon Watcharenwong และรองศาสตราจารย์ดร.เนตรนภิษตันเต็มทรัพย์นะครับ เนื้อหาของรายวิชานี้นะครับประกอบไปด้วยหลักการของการป้องกันมลพิษนะครับในอุตสาหกรรมนะครับการพัฒนาที่ยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมนะครับวิศวกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับการผลิตที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ หลักการของเทคโนโลยีสะอาดและก็การประเมินความคุ้มค่าด้านเศรษฐศาสตร์นะครับการประเมินวงจรชีวิตทางสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเราเรียกว่า LCA นั่นเอง Life Cycle Assessment นะครับหรือว่าการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมนะ Design for Environment นะครับแล้วก็ระบบนิเวศอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบของธุรกิจต่อสังคมนะครับและส่วนท้ายเนี่ยนะครับนักศึกษาก็จะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษานะครับหรือว่า case study นะครับที่ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนำหลักการเทคโนโลยีสะอาดหรือว่าการป้องกันมลพิษในอุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาใช้ในโรงงานนะครับ ผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้นะครับเมื่อสิ้นสุดรายวิชานี้นักศึกษาควรมีความสามารถในด้านต่างๆต่อไปนี้นะครับ มีอยู่ 4 ประเด็นด้วยกันนะครับอันแรกก็คือนักศึกษาจะต้องสามารถอธิบายถึงบทบาทความจำเป็นของการป้องกันมลพิษในภาคอุตสาหกรรมได้นะครับ อันที่ 2 คือสามารถอธิบายถึงหลักการป้องกันมลพิษ และการใช้ประโยชน์ของหลักการป้องกันมลพิษในอุตสาหกรรมได้นะครับรวมถึงหลักการอื่นๆที่มีความคล้ายคลึงกันได้นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือนักศึกษาต้องสามารถอธิบายถึงขั้นตอนของการป้องกันมลพิษในอุตสาหกรรมได้ และข้อที่ 4 ก็คือนักศึกษาต้องสามารถประยุกต์ใช้หลักการป้องกันมลพิษ ในสถานประกอบการอุตสาหกรรมได้อย่างเหมาะสม นะครับ วิธีการเรียนการสอนนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วในตอนต้นนะครับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการเรียนการสอนออนไลน์นะครับเป็นหลักนั่นเองนะครับ เอกสารอ้างอิงนะครับที่ใช้ในการเรียนการสอนวิชานี้นะครับประกอบไปด้วยอันแรกหลักๆเลยก็คือ Class Note นะครับซึ่งอาจารย์ผู้สอนจะเป็นคนโพสต์เอาไว้ให้กับนักศึกษานะครับในช่องทาง e-learning หรือในกลุ่ม Facebook นะครับและก็ช่องทางอื่นๆนะครับส่วนตำราที่ใช้นะครับหลักๆที่แนะนำในรายวิชานี้นะครับประกอบไปด้วย 3 เล่มตรงนี้นะครับแต่ว่า textbook 3 เล่มตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับนักศึกษาต้องปรับตัวต้องหันมาอ่านเทคภาษาอังกฤษนะครับต้องเรียนรู้จากสื่อต่างๆที่มีอยู่นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ คราวนี้นำมาสู่แผนการสอนรายสัปดาห์นะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะ เรียนกันเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในการสอนแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีการสลับกันนะครับระหว่างผู้สอน2ท่านนะครับ อย่างในสัปดาห์ที่1นะครับก็คือ ในวันพุธนะครับที่ 18 มีนาคม 2563 เนี่ยนะครับ เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของความรู้พื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหลักการป้องกันมลพิษนะครับระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับการป้องกันมลพิษนะครับโดยผู้สอนคือผมเองนะครับ วันศุกร์ที่ 20 นะครับ อาจารย์เนตรพิษจะมาบรรยายให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศอุตสาหกรรม นะครับ ในสัปดาห์ที่2นะครับผมรับผิดชอบนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องของหลักการหรือว่า concept นะครับของการป้องกันมลพิษและเทคโนโลยีสะอาด นะครับ และในวันศุกร์ที่ 27 มีนาคมนะครับผมก็จะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนนะครับการดำเนินการป้องกันมลพิษและเทคโนโลยีสะอาดนะครับว่าเขามีกระบวนการในการที่จะ นำเทคโนโลยีสะอาดเนี่ยเข้ามาใช้เนี่ยต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างนะครับมี step อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ในสัปดาห์ที่3นะครับผมก็จะมานะครับสอนนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ LCA นะครับหรือว่าการประเมินวงจรชีวิตทางสิ่งแวดล้อมนะครับนักศึกษาจะได้รู้ว่าหลักการของ LCA คืออย่างไรนะครับและก็หลักการ Design for Environment คืออะไรนะครับ ในสัปดาห์ที่ 4 นักศึกษาจะต้องมานำเสนอนะครับ Assignment Presentation ครั้งที่1นะครับซึ่งหัวข้อที่ได้ วางเอาไว้ก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนระบบนิเวศอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้นักศึกษาจะได้ เรียนมาแล้วนะครับตั้งแต่สัปดาห์ ที่1นะในวันศุกร์นะครับที่อาจารย์เนตรพิษสอนนะครับเสร็จแล้วนักศึกษาก็ต้องไปทำ assignment นี้มาเพื่อมานำเสนอในสัปดาห์ที่4นะครับ และสัปดาห์ที่5นะครับ จะเป็นการ สอนนะสัปดาห์ที่ 5 และสัปดาห์ที่6เนี่ยนะครับจะเป็นการสอนโดยอาจารย์เนตรพิษนะครับว่าด้วยเรื่องของการทำ process flow นะครับผังกระบวนการผลิตนะครับเรื่องของ mass balance นะครับของกระบวนการผลิตนะครับเรื่องของการวิเคราะห์ทางเศรษฐศาสตร์นะครับ และในสัปดาห์ที่ 7 นักศึกษาจะต้องมานำเสนอนะครับ assignment presentation ครั้งที่2นะครับซึ่งเป็นงานเดี่ยวนะครับ โดยนักศึกษาจะต้องทำคลิปนะครับ นำเสนอเป็นรายบุคคลนะครับโพสต์เข้ามาใน ช่องทางที่อาจารย์ได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็มีการ discussion กันนะครับระหว่างอาจารย์และนักศึกษานะครับ เป็นงานเดี่ยวนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่8นะครับ ผมก็รับผิดชอบนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การป้องกันมลพิษในประเด็นด้าน พลังงานนะครับด้านน้ำและก็สารเคมีนะที่มีใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สัปดาห์ที่ 9 สัปดาห์ที่ 10นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์เนตรพิษนะครับเข้ามาสอนในเรื่องของการจัดทำดัชนีชี้วัดนะครับ KPI EPI คืออะไรนะครับการเก็บข้อมูลที่จะทำ KPI นะครับ EPI คืออะไรนะครับจะเก็บอย่างไรนะครับการวิเคราะห์จุดสูญเสียนะครับ ด้วย Fishbone Diagram นะครับการวิเคราะห์นะครับหาสาเหตุหรือว่า root cause analysis นะครับ และเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ และก็การนำเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับ หรือว่าเราเรียกว่า CT option นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจารย์เนตรพิษจะมาสอนเรานะครับ ส่วนสัปดาห์ที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นผมและอาจารย์เนตรพิษนะครับก็จะมา ทวนสอบนักศึกษานะครับนักศึกษามี question มีคำถามนะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ และในสัปดาห์ที่ 12 นะครับ จะเป็นการนำเสนองานโดยนักศึกษานะครับซึ่ง assign เป็นงานกลุ่มนะครับ เป็น assignment presentation ครั้งที่ 3 นะครับนักศึกษาก็ทำคลิปนะครับมานำเสนอเป็นงานกลุ่มนั่นเองนะครับ และสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 13นะก็จะเป็นการบรรยายสรุปด้วยผมและก็อาจารย์นินพิษนั่นเองนะครับ ใน ภาคการศึกษานี้นะครับ การจัดสอบกลางภาคและประจำภาคนะครับ การสอบกลางภาคนี้ไม่มีนะครับและก็การสอบ ประจำภาคจะนัดสอบนอกตาราง นะครับ แต่การสอบกลางภาคไม่มีเนี่ยเราก็จะทำการสอบย่อยนะครับเป็นครั้งๆไปนะเพื่อเก็บคะแนนนะครับ ส่วนวิธีการวัดผลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับการสรุป mind map บทเรียนนะครับ16 ครั้งนะครับ 16% นะครับ การทำ homework ส่ง 16 ครั้งนะครับ 12% นะการทำ quiz 16 ครั้ง 12% นะครับ การนำเสนองานโดยนักศึกษานะครับเป็น assignment presentation ทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งละ 5% นะครับรวมเป็น 15% นะครับมีการสอบย่อยนะครับครั้งที่ 1 ครั้งที่2นะครับแทนการสอบกลางภาคนะครับและการสอบปลายภาคที่จะนัดสอบนอกตารางอีกนะครับ 25% นะครับรวมทั้งหมดเป็น 100% นะครับ การพิจารณานะครับการประเมินผลนะครับก็พิจารณาคะแนนนะครับทั้งแบบอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์นะพิจารณาความตั้งใจการส่งงานตามที่ได้รับมอบหมายนะประกอบการให้ระดับคะแนนตัวอักษรนะครับ